เชื่อว่าสาวๆหลายคนเจอกับปัญหาผิวหน้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำ ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะเคลียร์ผิวเสื่อมให้กลับมาเนียนใสสุขภาพดี ด้วย สอง ไอเทมนี้เลยค่ะ สบู่ล้างหน้าและ Glow Overnight Cream จาก Y แปด ผิวดีเริ่มต้นจากการล้างหน้าด้วย Y แปด สบู่ล้างฝ้ากระรอยหมองคล้ำ ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอค่ะ เป็นเกรดพรีเมียมนำเข้าจากเกาหลีนะคะ มีสารสกัดหลักของเปลือกมังคุดแอปเปิลกระบองเพชรและต้นอ้อยค่ะ ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งตึงหลังล้าง ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองช่วยผลัดเซลล์ผิวเหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ และก่อนนอนให้ลงตัว Glow Overnight Cream ค่ะ ด้วยนวัตกรรมปรับเม็ดสีเมลานิน ด้วยศาสตร์แห่งรางวัลโนเบล ช่วยให้ฝ้ากระจุดด่างดำจางลงค่ะ ผิวกระจ่างใสขึ้น ซึ่งเขามีสารสกัดหลักๆของเมลาติน X ค่ะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ลดรอยดำค่ะ และช่วยสลายเม็ดสีเมลานิน ด้วยนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์อีกด้วยค่ะ และ สอง ไอเทมนี้นะคะทำให้พิมมีผิวหน้าที่สุขภาพดีกระจ่างใสห่างไกลผิวเสื่อมค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีทั้งงานวิจัยนวัตกรรมผ่านการรับรองจากสถาบัน และได้รับรางวัลมากมายค่ะ และยังมีใบเซอร์การันตีอีกด้วยนะคะ พิมมีความไว้วางใจในตัวผลิตภัณฑ์มากๆ สาวๆ คนไหนที่มีปัญหาผิวหน้าพิมแนะนำเลยค่ะ